จุดอวสานของวงการนักร้อง นักร้องคนสุดท้ายแห่งการเมืองไทยสนธิญาวันนี้ถูกออกหมายจับแล้ว ตามหลังรุ่นพี่แบบติดๆไม่ว่าจะเป็นศรีสุวรรณที่โดนไปก่อนหน้านี้ รวมถึงข่าวของแรมโบ้อีสานที่ยังเป็นคดีความ ดูเหมือนว่าการประพฤติมิชอบของเหล่านักร้อง ที่ออกมาแบล็กเมล์นักการเมือง จะเป็นส่วนเกินของสังคมไปแล้ว
ท่านเสรีพิศุทธิ์วันนี้เนี่ยนะครับเป็นโจทยื่นฟ้องคุณสนธิญานักร้องนะครับเบอร์เท่าไหร่วะ เบอร์ต้นๆก็แล้วกันนะครับปรากฏว่าวันนี้เนี่ยคุณสนธิญาเนี่ยครับแชร์ออกมานะครับนักร้องไม่ไปตามหมายเรียกของศาลนะครับหมายศาลเนี่ยเรียกไปนะครับสุดท้ายเนี่ยวันนี้ออกหมายจับเพราะว่าหนีนะครับหนีหมายเรียก นะครับในคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเอ้าวันนี้เนี่ยนะครับเอาสุดท้ายเนี่ยวันนี้นะครับศาล นัด ก็คือหมายจับเนี่ยนะครับมีนัดหมายวันที่27พฤษภาคมอีกครั้งหนึ่ง อาชีพนักร้องวันนี้เนี่ย <laughs> สะเทือนวงการตั้งแต่คุณศรีสุวรรณใช่ไหมออกมาในลักษณะเหมือนกับ นะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รีดทรัพย์ หรือว่าอะไรดีนักการเมืองอ่ะ นะครับ ข่าวที่ออกมาเนี่ยตอนนี้นักร้องเบอร์หนึ่งเนี่ยต้องใช้คำว่าเบอร์หนึ่งนะของเมืองไทยเนี่ยก็คือศรีสุวรรณ นะครับศรีสุวรรณจรรยาวันนี้เงียบนะครับเงียบกริบเลยนะครับ ไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่วันนี้เนี่ยนะครับเครื่องมือของนักการเมืองกลายเป็นบรรดาอาชีพนักร้องหลายๆคนเนี่ยนะครับซึ่งนะครับที่ผ่านมาก็เปิดเผยกันนะครับว่าอาชีพนักร้องรายได้ดี นะครับ นะครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับ อาชีพนักร้องรายได้ดี <laughs> รายได้ดี มีบ้านหลายหลัง มีที่ดินจำนวนโอ้โหพูดกันง่ายๆว่ามันไม่เหมาะสมกับรายได้หรือพูดกันง่ายๆอาชีพนักร้องไปดู background เบื้องหลังในแต่ละคนไม่มีอาชีพประจำนะไม่มีอาชีพที่เป็นหลักแหล่งแน่นอนวันนี้เนี่ยอาชีพนักร้องนะครับที่ผ่านมาเนี่ย เราก็จะได้เห็นนะฮะว่าจะได้รับใบสั่งจากเขาเรียกว่าคู่แข่งทางด้านการเมือง คู่ต่อสู้ทางด้านการเมืองให้ไปโจมตีให้ไป ขุดคุยข้อมูลนะครับของนักการเมืองคนไหนก็แล้วแต่นะครับเป้าประสงค์เหล่านี้เราไม่คิดหรอกว่ามันจะถือกำเนิดเกิดอาชีพนี้เกิดขึ้นได้นึกออกไหมเราไม่รู้หรอก เราก็คิดว่าคนมันหิวแสงธรรมดา นะอาชีพนักร้องเนี่ย ก็เลยเป็นอาชีพที่นะครับบรรดานักการเมืองนะครับอ้าวมึงไปเล่นคนนั้นหน่อยสิอ้าวมึงไปเล่นคนนี้หน่อยสิ นะ กูกำลังจะขึ้นนะกูกำลังจะเลื่อนขั้น นะ ไปเล่นมันหน่อยมันมีชะงักติดหลังอยู่เอาแน่นอนเล่นไปเล่นมาก็ไปฮั้วกับเขา ไม่อยากให้เล่นก็ต้องมีเงินแต๊ะเจี๊ยะ ไม่อยากให้เล่นก็จ่ายเงินมา ไม่อยากให้เล่นใช่ไหมข่าวนี้เนี่ยสะเทือนเลยนะ แม้กระทั่งแรมโบ้อีสานยังโดน <laughs> ที่ผ่านมาคุณเห็นไหม วันนี้สนธิญาเอาแล้วล่ะ นะจะหลบชิ่งไปชิ่งมานะครับ เพราะว่าไปพาดพิงหลายคนนะครับไปพาดพิงหลายคน นะครับ ภาษาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการพาดพิงแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ นะไปพาดพิง ท่านเสรีพิศุทธิ์ นะครับท่านเสรีพิศุทธิ์เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ก้มกราบท่านเสรีพิศุทธิ์หลายหลายคนนะหลายหลายคนต้องยอมรับว่าหลายหลายคน นะทั้ง อดีตรองประธานสภานะครับ นะ ท่านสุภชัยก็เคยไปหมอบต่ำนะก้มกราบท่านเสรีมาแล้วนะถ้าเรา นะครับได้ นะครับได้ดูข่าวนะครับสหายแสงสหายไม่แสง นะครับ สหายแสงสหายไม่แสง เราก็เห็นแล้วนะครับ มาเนี่ยนักร้องอีกนะครับก็ไปพาดพิง ไปเอ่ยถึงนะทำให้ท่านเสรีเกิดความเสียหายวันนี้ออกหมายจับนะครับออกหมายจับ นะเพราะหนีหมายเรียก ของศาล นะครับ นะ ออกหมายจับ เพราะไปหนีหมายเรียกของศาล เป็นไง เป็นไง ข่าวมันออกมาเอาเห็นกันหรือยังอ่ะ นักร้องเบอร์ใช้คำว่าเบอร์อะไรเบอร์3ดีไหมคุณอมรรัตน์ครับ คุณอมรรัตน์ครับเห็นหรือยังฮะ เห็นยังสวัสดี FC ทุกคนนะครับ นี่ พี่สนธยาเรา โดนหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นยัง คราวนี้อาชีพนักร้องได้สูญพันธุ์กัน <laughs> เป็นแน่แท้ เพราะร้องเนี่ย คุณเข้าใจคำว่าอาชีพนักร้องไหมถ้าคุณร้องไม่สุดคุณก็ไม่ดังอ่ะ นะ คุณร้องไม่สุด นั่นคือคุณไม่ไปร้องเบอร์หนึ่ง นะไปร้องเบอร์หนึ่งเบอร์สองไปร้องนายก ไปร้องบุคคลที่เป็นกระแส คุณก็ไม่ดังคุณก็ไม่ปัง ราคาคุณก็ไม่มีเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันแลกกับนะมันแลกให้ได้มาซึ่งนะความปังความดัง ซึ่งมันแลกกับความเสี่ยงด้วย นะครับ มันแลกกับความเสี่ยงด้วย ทีนี้ บทเรียนของนักร้องเนี่ย ชัดเจนวันนี้คุณศรีสุวรรณก็โดนนะจังๆนะครับ แล้วก็มีเครือข่ายของคุณศรีสุวรรณในทีมกันโดนกันแบบตามๆกันไปออกมาสาธยายออกมาอธิบายกับสังคมเนี่ยดูแล้วสังคมก็ ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่นะครับอย่างพี่เจ๋ง <laughs> ออกมาเนี่ยนะถึงกับสาบทสาบานวันนี้เนี่ยเอาคุณสนธิญาอีกแล้วคุณสนธิญาอีกแล้ว นะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้าง นะครับกับอาชีพนักร้องฮะ ขอบคุณมากครับคุณบุษบา โอ้โหมีคนส่งอะไรนะของขวัญให้เยอะเลยนะใน TikTok เนาะขอบคุณมากๆใน Facebook สวัสดีคุณเจอแมนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ คุณพระการสวัสดีนะครับสวัสดี คุณวิมลพันธ์นะสวัสดีคุณสุชาติคุณยุพรัตน์สวัสดีคุณจันทิพย์นะครับโอ้ FC มากันพร้อมเลยดร.มนตรีสวัสดีครับสวัสดีพี่สวัสดีนะครับพี่พิสมัยคุณนงนุชนี่ทักทาย FC ก่อนเลยนะครับ มีคนส่งของขวัญเยอะมากๆนะครับใน TikTok ขอบคุณจริงๆนะครับทั้งที่ผมก็ เล่นไม่ค่อยเป็นนะเล่นไม่ค่อยเป็น สวัสดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเอา หมายจับออก อาชีพนักร้องตอนนี้ซบเซาเหลือเกินในตลาดนะครับในตลาดอาชีพนักร้องซบเซามากๆนะครับเพราะร้องไปร้องมาเนี่ยการปฏิบัติหน้าที่ตัวเองดันไม่ใสซื่อบริสุทธิ์นะครับไปร้องคนอื่นตัวเองก็มีนะครับ background เทาๆเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มีการเรียกรับผลประโยชน์มีการหักค่าหัวคิวมีการเขาเรียกว่า ยังไงอะ แบล็กเมย์เขา นะอันนี้ไม่ได้พูดถึงใครนะแบล็กเมย์เขาไม่อยากให้ผมร้องใช่ไหม เนี่ยท่านนะครับนะต้องมีเงินแต๊เจี๊ยะให้ผมเท่านั้นเท่านี้ ที่ผ่านมาเนี่ยข้อมูลความเป็นจริงเนี่ย อัดอั้นตันใจเหลือเกินนะดร.เสกสกลก็โดนเป็นหลักหลายแสนโดนเป็นหลักล้าน นี่ขนาดเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสมัยที่แล้วนะ ยังโดนพี่ศรีเนี่ยซัดเอาเป็นหลักล้าน เป็นหลักหลายแสนเป็นหลักล้านนะตามข่าวนะ ผมว่าอาชีพนี้เนี่ยมันมาได้มาซึ่งกับความเสี่ยงนะมันต้องแลกนะ งั้นเวลาเรื่องเนี่ยมันแดงขึ้นมาเนี่ย นะครับเรื่องมันแดงขึ้นมาเนี่ยอย่างที่พี่ศรีบอกโอ้ FC ผมทั่วประเทศ นะครับยังไง FC ผมเชียร์ผมอยู่แล้ว นะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะพอโดนเข้าจังๆเนี่ยนะครับ นะมีทั้งพยานหลักฐานนะไปสู้กันในชั้นศาลอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่สังคมโซเชียลเนี่ยซึ่งเป็น เขาเรียกว่าเป็นศาล เขาเรียกว่าเป็นศาลตั้งต้นเนี่ยนะศาลนี่คือศาลนะ ในการตัดสินเนี่ย ถูกผิดสังคมมันชี้ไปแล้ว ว่าอ๋อโอ้โหนี่ มีการแบบนะ เรียกรับเงินกันอย่างนี้เลยเหรอ นะครับแล้วทำไมข้าราชการการเมืองต้องให้อะ ทำไมข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำนะครับ ที่ทำงานมาเป็น 10-20 ปีต้องให้เงินกับไอ้นักร้องบรรดานักร้องพวกนี้ด้วยเพราะอะไร เพราะอะไรครับ เพราะอะไรฮะ เพราะนโยบาย นะครับหรืองบประมาณ ที่ approve ไปแล้วเนี่ย มันไม่มีความใสบริสุทธิ์เกิดขึ้นมันมีการทุจริต เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันเปิดช่องทางให้บรรดานักร้องพวกนี้แสวงหาผลประโยชน์หรือไม่ ถ้าแสวงหาผลประโยชน์นั่นหมายความว่าคนที่จ่ายเงิน นะครับ นะคนที่จ่ายเงิน นะกับคนที่รับจ่ายเนี่ยมันสมยอมกัน นะในความผิดดังกล่าวเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คนที่เรียกรับเงินก็ผิดครับไอ้คนที่จ่ายเงินแม่งก็ผิดครับ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐประพฤติโดยมิชอบ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นโทษอย่างเดียวไม่ได้โทษนักร้อง นะครับ คนที่จ่ายเงินเนี่ยมันก็มีความผิดด้วยเช่นกันเพราะที่ผ่านมาเนี่ย นะครับข่าวมันออกมาสำหรับ นะครับพฤติกรรมของนักการเมืองที่ทำการทุจริตอันนี้ว่ากันไปตามข่าวไม่ได้เอาใครมาประจานนะ อย่างอดีตรองประธานสภาสุภชัยโพสุขตอนนี้ก็เห็นไหมศาลตัดสินไปแล้ว นะครับในคราวที่ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตร นะครับ ได้ที่ดินมาโดยมิชอบนะ40กว่าแปลง200กว่าไร่ นะครับตอนนี้ศาลตัดสินแล้วว่าผิดจริงนะครับ นะฮะก็ต้องเป็นไงฮะ ใช้หน้าที่ นะครับใช้อำนาจ ในขณะที่ตัวเองเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตร นะครับให้ได้มาซึ่งที่ดิน ซึ่งเป็นที่ดินของรัฐที่ดินของหลวง เอามาไว้ใน ครอบครองนะครับของตัวเอง สรุปแล้วเนี่ยปปช.สืบไปสืบมาก็แน่นอนวันนี้ฟัน นะครับ2คนนะเป็นอดีตนักการเมืองนะครับใช้อำนาจแสวงหาผลประโยชน์ซึ่งแน่นอนสืบกันไปสืบกันมาสหายแสงก็โดนนะครับสหายแสงก็โดนวันนี้เนี่ย นะครับ ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบในฐานะเป็น ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในสมัยนั้น วันนี้เรียบร้อยเลย เห็นไหมครับ ช่องทางพวกนี้ นะมันมีการเอื้อ ถ้าใครรู้ใครได้กลิ่นโดยเฉพาะนักร้องจะได้กลิ่นเร็วเร็วกว่าคนอื่นเพราะเป็นสายอาชีพเขา นักร้องได้กลิ่นว่าไอ้นี่มันทุจริต นะครับมันรับสินบาทคาดสินบน มันเอื้อให้กับพวกพ้องในโครงการต่างๆนะครับ พอเสร็จปุ๊บจับไตได้ จ่ายเงินปิดปาก โทษใครไม่ได้จริงๆครับมันโทษใครไม่ได้ นะครับ ถ้าข้าราชการประจำในระดับกระทรวงทบวงกรมข้าราชการการเมืองนะครับ ปฏิบัติหน้าที่ ซื่อใส บริสุทธิ์ตรงไปตรงมาผมถามว่ามันจะมีอาชีพนักร้องไว้ทำไม อาชีพนักร้องก็ไม่เกิดหรอกครับ แต่นี่ข้าราชการมันสะท้อนให้เห็นว่า นะ มันทุจริตกันทั่วหน้า แม้กระทั่งบุคคลที่มีชื่อเสียง ที่เราเห็นลอยหน้าลอยตานะในทีวีในจอทีวีในสื่อโซเชียลแต่เบื้องหลังนี้ นะกลับให้ลูกน้องทำงานกันเป็นทีมเวิร์กนะครับ คนใกล้ชิดทำงานกันเป็นทีมเวิร์ก ใครได้กลิ่นใครจับหางติด ก็เอาเงินปิดปาก นะครับ ปิดหูปิดตาไปซะอย่าให้เป็นเรื่องเป็นราวไม่มีคนฟ้องก็ถือว่าไม่มีใครเดือดร้อน ประเด็นคือประชาชนเนี่ยเขาเฝ้ามองว่าวันนี้ ประชาชนเขาเฝ้ามองว่าวันนี้ประเทศไทยมันต้องปฏิรูปกันแล้ว นะ ถ้าเอาระบบแบบเอื้อพวกพ้องอนุรักษ์นิยม นะ อำนาจอยู่บนความเกรงใจของ ผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้ที่มีอิทธิพล เป็นเส้นการเงินเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับนักการเมืองเนี่ยนะครับ คือพูดง่ายๆยังเอื้อพวกพ้องยังเกรงใจมึงเกรงใจกูอยู่โอ้โห นะไม่ปฏิรูป บอกว่าพัฒนาไปร่วมกันเนี่ยประเทศมันก็ชิบหายละฮะ ประเทศมันก็ชิบหายนะครับ บ้านเมืองพอถึงยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยนะครับ นะมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง นะถูกไหมฮะ เพื่อให้ทันยุคทันเวลาทันสมัย แน่นอนถ้าวันนี้ไม่เปลี่ยนแปลงโครงสร้าง นะให้มันตามทันยุคตามทันสมัยเมื่อก่อนผมถามจริงมันมีสแกมเมอร์ไหม มันมีอาชญากรอาชญากรรมทาง เทคโนโลยีพวกมาทางโซเชียลอย่างเงี้ยมีไหมไม่มี ถูกไหม เดี๋ยวนี้เป็นไงฮะสแกมเมอร์ต่างประเทศมันจะชอบไปนะครับ ตั้งศูนย์บัญชาการนะครับในประเทศที่ด้อยพัฒนา นะครับหรือในประเทศที่อ้างตัวเองว่ากำลังพัฒนา พวกนี้มันจะชอบมีศูนย์บัญชาการนะไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคุณเห็นไหมที่จับกันมาโอ้เงินเป็นพันล้านเงินสดเป็นร้อยล้านมันเก็บมาได้ยังไงเห็นไหมครับ ศูนย์บัญชาการเว็บพนันออนไลน์ในประเทศที่เอาเหอะนะ กฎหมายมันเข้มแข็งแต่เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายมันอ่อนแอก็อย่างประเทศไทย นะเฉาโฉไปทั่วโลกอันนี้ต้องยอมรับกันจริงๆนะครับเฉาโฉไปทั่วโลก วันดีคืนดีนะครับ การฝังตัวของเว็บพนันออนไลน์ ในประเทศไทย เอากันง่ายๆในประเทศไหนก็แล้วแต่ ถ้าเว็บพนันออนไลน์นะครับหรือนะครับการพนันแบบผิดกฎหมายเนี่ย นะครับแค่เว็บไซต์เดียว2เว็บไซต์5เว็บไซต์ถือว่าเยอะแล้วนะ ในประเทศไทยเนี่ย มันมีเป็นพันๆเว็บพนันออนไลน์เนี่ย ที่บอกว่าผิดกฎหมายเนี่ย ที่มีตำรวจไซเบอร์เนี่ยคอยทำหน้าที่ควบคุมดูแลจับกุมอยู่เนี่ย แต่วันนี้นะฮะ พี่น้องครับ คุณได้ยินไม่ผิดครับเว็บพนันออนไลน์มีเป็นพันๆมีเป็นร้อยๆเว็บพันๆเว็บในประเทศไทยมันงอกยิ่งกว่าดอกเห็ดผมถามว่ามันงอกได้ยังไงในเมื่อมีตำรวจควบคุมดูแลอยู่ คุณเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอาชญากรอาชญากรรมทางด้านไซเบอร์เนี่ยมันควบคุมได้ไหมมันควบคุมได้ ถ้าตำรวจเนี่ยตรงไปตรงมา ถ้าผู้ดูแลนักการเมืองผู้มีอิทธิพลทางด้านการเมืองผู้มีอำนาจจริงๆเอาจริงเอาจังทำไมจะดูแลไม่ได้ นะครับทำไมจะควบคุมไม่ได้แต่วันนี้นะคุณดูนะ การซัดกันไปกันซัดกันมาของ ระดับบิ๊กตำรวจ นะนายสองนาย แล้ววันนี้นะคุณดูบรรดานักร้องมันกินกันเป็นลำดับขั้นเลยนะ มันกินกันเป็นลำดับขั้นกันไปเลยนะ แม้กระทั่งนักร้อง มึงจะเอาไหม มึงจะให้เรื่องมันแดงไหม ถ้าให้เรื่องเนี่ยมันเงียบเนี่ยก็จ่ายมานะครับ บรรดาเนี่ยนักร้องเนี่ย ซึ่งเป็นประชาชนคนธรรมดาเนี่ย นะแต่หัวใส มองถึงอาชีพมองถึงโอกาส ไปขู่นักการเมือง นะครับ ไปขู่นักการเมืองนักการเมืองก็ยอมอีกยอมจ่ายให้อีก คุณคิดว่ามันต้องระดับไหนอ่ะ มันต้องระดับนั้นมันต้องชั่วระดับไหนอ่ะ นะ ไอ้เนี้ยไอ้คนนี้มันรู้เยอะอันนี้มันเป็นนักร้องในตำนานเว้ยเฮ้ยมันเป็นนักร้องเบอร์1เบอร์2เบอร์3ออกมาเป่าประกาศบอกว่าทำเพื่อชาติพวกนี้ส่วนมากเอาชาติเป็นข้ออ้าง เอาชาติเป็นข้ออ้าง มาทำเพื่อชาติ แต่วันนี้ออกมาประชาชนด่าไม่เป็นไรนะค้านสายตาประชาชนก็ไม่เป็นไรด่าหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ได้ตังค์ จบปิ้งนะได้กระแสด้วยโดนด่าไม่เป็นไรนะอ้างไว้ก่อนว่าทำเพื่อชาติแต่เอาเข้าจริงเบื้องหลัง นะครับกันโชคทรัพย์เข้าไปแล้วนักการเมืองชั่วนักการเมืองเลวเอาเข้าไปแล้วนะ1 กิโล2 กิโล3 กิโล10 กิโลก็ว่ากันไปใช้ภาษาเป็นกิโลกันไปเลยนะเล่นเอากันซะแบบสังคมนี้อยู่กันแบบสนุกสนานกันไปเลยนะอาชีพนักร้องก็มีคนเลียนแบบพอมีเบอร์1ก็มีเบอร์2แล้วพอมีเบอร์2ก็มีเบอร์3แล้วนักร้องเห็นไหมเพราะรายได้มันดี เดินตามพี่ศรีรายได้โอ้ย บ้านทรงไทย นะในพิษณุโลกบ้านทรงไทยนะครับในต่างจังหวัด ไปดู background เบื้องหลังมีอาชีพอะไรไม่มีอาชีพอะไรเป็นหลักเป็นแหล่ง นะครับ หลายคนนะครับหลายคน หลายคนนะ เห็นไหมร้องยุบพรรคร้องยุบพรรคนั้นร้องยุบพรรคนี้ ร้องไปร้องมาขี่เบนซ์500คัน2คัน มีลูกมีหลานมีเมียมีเบนซ์ครบกันทุกคน <laughs> เบนซ์500คันหนึ่ง 7-8 ล้าน แบบ luxury จริงก็คัน10 กว่าล้าน แต่พอไปดู background เบื้องหลังไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง นะครับ ไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งสวัสดีนะครับคุณวิโรจน์สวัสดีพี่สมยศคุณทิตาภาสวัสดีนะฮะ วันนี้เอาคุณดูเนี่ยอาชีพนักร้องมาอีกแล้ว แต่วันนี้เจอของจริงเจอต่อ เจอท่านเสรีพิศุทธิ์แล้วกัดไม่ปล่อย นะครับเขาบอกแล้วว่าอย่าไปชนกับใครคุณชนไปเลยแต่คุณชนกับท่านเสรีเนี่ย นะฮะรอดยากอะ รอดยากจริงๆนะครับ ชนกับมือกฎหมายเนี่ยนะทีมของท่านเสรีพิศุทธิ์เนี่ยนะครับมันรอดยาก นะเขาให้โอกาสนะผมดูแล้วท่านเสรีเนี่ยฮะให้โอกาสคุณสนธิญาในหลายๆรอบแล้วนะ แต่วันนี้เนี่ยเอาก็จริงเอา จะสู้ใช่ไหม ก็บอกสู้คดีนะยอมเนี่ย ยอมเนี่ยจากหนักเนี่ยเป็นเบานะ สู้กันในศาลเนี่ย ถ้าจะสู้จริงนะครับมันไม่มีเหตุผลอะไร ให้ผ่อนหนักเป็นเบาได้เลย สู้ก็เต็มๆแหละครับแต่เดี๋ยวนี้พอสู้เสร็จปุ๊บเนี่ยหมายศาลออกไปเนี่ยนะครับ ไม่มาตามหมายศาลศาลก็ออกหมายจับนะครับ เป็นไงสวัสดีคุณรีเจนซี่นะฮะคุณบุญญานะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นข่าวที่มัน เป็นข่าวตลกในสังคมจริงๆนะ อาชีพนักร้องเนี่ย แล้วก็นะครับถ้าไม่แน่จริงแบ็คไม่ดีจริงๆนะครับ คนที่ใช้ให้มาร้องเนี่ยไม่แน่จริงจริงๆ สุดท้ายเนี่ยตายคาเวทีกัน นะครับโป๊ะแตก มีการล่อซื้อ มีการเอาเงินนะครับ1 กิโลครึ่งกิโลไปล่อซื้อ สุดท้ายความจริงโป๊ะแตก นะครับก็โยนให้ ข่าวต่างๆเหล่านี้สังคมเป็นคนตัดสิน ว่าใครชั่วใครดีถูกไหม